สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องเทนาทิพย์ลานนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่การดู หนึ่งพัน ไลค์นะครับ หนึ่งพัน กว่าไลค์ขอบคุณมากนะครับ ผมเลยผมพิมพ์ในคอมเมนต์แล้วผมจะมาทำ อี พี สอง นะครับ เดี๋ยวผมมาทำ อี พี สอง กันเลยนะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนสนามบินอื่นนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลง Free Fire นะ เล่นสี่สี่สองตานะ อ่า อ่าเอาผู้ชายเหมือนเดิมนะครับ ผู้ชายเลยเป็นผู้ชาย ตังผมมีล้านแล้วนะครับร้อยพันหมื่นแสนนี่ซื้อเครื่องบินลำไหนได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยว ขอดูก่อนนะ เออที่มันล็อกล็อกอยู่ โหถ้าเครื่องบินอันนี้เป็นเงินนะโหมันแบบ เปิดหมดเลยอะครับท่านผู้ชม มาผมซื้อลำนี้ก่อนเลย วันนี้จะเปย์ให้หมดนะครับอ่า อ่าตังเหลือเก้าแสนและ เหลือลำนี้ลำเดียวไม่ได้เดี๋ยว ผมต้องพยายามไปเก็บตังค์และ <laughs> เดี๋ยวผมต้องไปเก็บตังค์และนี่ ผมเล่นมาเรื่อยๆเดี๋ยวไม่เอาลำนี้ไม่เอาลำนี้ เอาลำนี้แล้วกันนะครับ นี่ลำนี้ เด้งโคตรช้า โอ้ my god สตาร์ทเลย โอ้ my god โอ้โห ไปเลย เราไปแล้วบิน ที่จริงผมเก็บตังมาเรื่อยๆนะครับผมก็ซื้อไปเรื่อยๆแต่ตอนนั้นผมไม่ได้ถ่ายคลิป ผมถ่ายไปครั้งหนึ่งตอนนั้นเพลงดังมากเน่เน่เน่ตรงนี้แหละตรงเนี้ย เออตรงนี้แหละ ไปได้เปล่าวะ เฮ้ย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  เอ้ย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 มึงโอ้ยโอ้ย เออ ตายเลยเอาไปเอาไปเอาไปโอ้โหขับรถโคตรเท่ โอ้โหเอา เอ แปด ดีกว่าไหมเนี่ย อันนี้ แรงที่สุดในโลก แรงที่สุดในโลก สีฟ้านะ สายฟ้าแลบ เออเออโอ้โหหนึ่งกิโลเมตรเอง มา มาเลือกเครื่องบินเลำนี้เลยละกัน มา คันเดิมไม่มีเปลี่ยนมีเปลี่ยนแค่สถานที่ <laughs> มาเดี๋ยวเรา ไปสนามบินไหนกันต่อดี เดี๋ยวผมขอเลือกแมปก่อนเดี๋ยว ตรง ตรงไหนดีนะ จุดที่ดาวสิบแปดแล้วกันนะครับตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับอ่ะทุกคนอันนี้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  เออนี่ทุกคนอันนี้อันนี้ นี่ สนามบินที่สิบแปดนะทุกคน
Okay.
อ่า เดี๋ยวเราจะไปกันนะ ทุกทุกคนแสนน่ารัก จะดับเครื่องทำไมครับคุณ ไป เอามุมมองบุคคลที่หนึ่งเลย กิโลเมตรต่อ house hour เดี๋ยวเราจะบินดีๆนะเราจะไม่ซิ่งนะ เนี่ยทุกคนดูดิความเร็วพันเลยนะทุกคนดูดิโอ้โหไม่น่าเชื่อ แต่มันก็เป็นไปได้ ปิดไฟเลยเช้าแล้ว ตึงตึง มา ถึงเวลา ถึงเวลา เรายังได้ยินเสียงอันนี้เลย อะไรอ่ะ มันพ่นมาจากตูดอ่ะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ อ่ะ อี พี สอง ไปเร็ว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  แม่ อุ้ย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 เอากดกดปิดเบรกเบรกเออแล้วก็ยกหัวขึ้นโอ้โหกระแทกโคตรแรง โอ้โห ผู้โดยสารไม่งงหัวกันเลยเหรอวะ เอาวนรถครับวนรถ เอาติดครับท่านผู้ชมเฮ้อเจอรถเต็มๆครับท่านผู้ชม อ่ะไปครับไปสุดขีดสุดขีดครับสุดขีดนะ โอ้ยเฮ้ยเบรกเออ เออ จงจำ โอ้ย มาด้วยทุกคน ทีนี้ผมเอาเครื่องบินลำไหนดี เอาเครื่องบินลำนี้ อ่ะเดี๋ยวมาร์คจุดก่อนจะไปที่สนามบินไหน ไปที่สนามบิน สนามบิน ที่สิบสองแล้วกันนะครับท่านผู้ชม มาเราไปกันเลย ลำนี้ก็จะเหมือนลำที่แล้วนะ แต่เพียงแค่มันไม่เหมือน <laughs> เพิ่มความแรงให้เร็วสุดเอาทำไมมันจะเลี้ยวไปหาตึกเหรอวะ เก็บล้อเก็บล้อ เอาเก็บล้อเก็บล้อ เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมาทำแบบนี้นะผม จะ ทุกคนต้องทำให้ถึง การดูวิววิวพันวิวนะ อ่าเกินพันวิวก็ได้ เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องบินลำนี้เครื่องบินลำนี้จะเป็นเครื่องบินเก็บดาวนะเออ จะเก็บดาวไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างเช่นดาวตรงเนี้ยเนี่ย เหลืองๆข้างล่างมาเลยเนี่ย นั่นแหละ จะเป็นดาวเก็บดาวจะเป็นเครื่องบินเก็บดาว เพราะมันลำเล็กมากเลยดูดิ โอ้ ไม่รู้บินได้ไงเนี่ยปีกโคตรเล็ก อ่ะไป เครื่องบินนี้บินตรงนะ เลี้ยวอันนี้คือสนามบินนาริโตะนะ อี พี แรก นี่คือสนามบินนาริโตะแล้วก็ผ่านไป ผ่านไป อ่ะ พอสนามบินที่สิบสองเสร็จเดี๋ยว ผมจะไปสนามบินที่ ผมจะไปสนามบินนารูโตะแล้วกันนะแล้วก็จบคลิป เพราะว่าผมไม่อยากลงลงคลิปนานๆเนอะ เครื่องผมไม่ค่อยจะรับไฟล์ไฟล์เครื่องผมมักจะเต็มตลอด นะ โอเคไปกันเลยเอามุมมองนี้ดีกว่า โอเค เอาไปแล้วกลางล้อ ความเร็วลง อ่ะฮะ อ่ะ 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 สุดปังปัง ทุกค จะถึง ทำไมดูเหมือนเร็วจังเลย ทุกทุกคนทำไมมันเหมือนค้างๆอ่ะ ทุกทุกคน เอาเอาเอา เออเบรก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 เอาเบรกครับเอาเบรก เบื่อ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  อ่ะ หยุด เอาเฮ้ยเอา เผลอไม่ได้เลย เผลอไม่ได้เลย อ่ะทุกคนเก้านาทีแล้ว สิบนาทีแล้วเนี่ย ไป เฮ้ยมันจะขึ้นทำไมเนี่ยเครื่องบินอยู่ข้างๆเรา เออ โอ้ย อันนี้เป็น เครื่องบิน โบอิ้งเจ็ดเจ็ดเจ็ด แต่ผมไม่เอาอ่ะ ผมเอาเครื่องบินลำกากๆหน่อย ลำนี้ไหม เออลำนี้ดีกว่า <laughs> ไม่มีเครื่องบินลำใหญ่ๆเลย ไปเลย อุ้ยฝนฟ้าคะนอง อากาศแปรปรวน ไป เก็บล้อ โอ้กล้องไม่มีเลย ไปทุกทุกคน รอยี่สิบปีฮะ ทุกคน รอยี่สิบปี รอยี่สิบปี อยากจะลองดังดัง ต้องเธอใครดูทั่วกัน อยากจะ ดัง อยู่ในนั้นเกินไป ใจมันหมดไปขณะที่ฉันหัวใจขณะที่ฉัน ทุกคนสนามบินอยู่ไหนเนี่ยมองไม่เห็นเลย ทุกคนมองไม่เห็นเลย อ๋ออยู่นั่น ไฟยังไม่เปิดนะสนามบิน <laughs> เช้า
The dog takes the cat. Hi ho the dairy-o, the dog takes the cat. The cat takes the mouse, the cat takes the mouse. Hi ho the Dairy-o, the cat takes the mouse.
อืม มา เออ
The mouse takes the cheese,
มาเร็วมา
the mouse takes the cheese.
เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง
Hi-ho the dairy-o, the mouse takes the cheese.
ให้เครื่องมัน แบบ ให้เครื่องมันหยุดก่อนแล้วค่อยให้มันทำงานอีกทีเพราะให้มันลงต่ำมากก่อนหรือไม่ก็เทิร์นสามร้อยหกสิบองศา
Hi-ho the
เอายังไม่ได้เปิดล้อเลยโอ้โหลืมไปได้ไงวะเนี่ยมาทุกคนไม่เอาบุคคลที่หนึ่งแล้วนะกลัว แล้วไปแล้วทุกคนไปแล้วทุกคน
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel.
โอเค
The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle.
โอเคเรามาถึง สนามบินนารูโตะแล้ว
That's the way the money goes. Pop goes the weasel.
โอเคทุกคนอ่ะจอดมันตรงนี้แหละอ่ะสำหรับวันนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอไปก่อนสวัสดีครับ
All around the mulberry bush, the monkey.